เลยเถอะพอเลยกูหมดลมแล้วปะกูไปแล้วเติมให้กูด้วยเพชรอะ
มึงจะบ่นนักหนาวะกูสาสุ่มให้ควายเอ้ย
Okay.
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับหนึ่งนะครับวันนี้เราจะมาเกรียนพี่แตมพี่แตมเขาหลับอยู่ ดูพี่แตมเขาหลับอยู่นะครับ แล้วเขาเปิดคอมทิ้งไว้เดี๋ยวเราจะมาเกรียนเขากันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับเอาละครับตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Free Fire ของพี่แตมแล้วจะสุ่มอะไรดีนะมีอะไรสุ่มให้หมดอะเกรียนให้หมดอะเพชรอะโหบัตรส่วนลดก็ไม่มีเอาให้เกลี้ยงอะให้ตื่นมาที่แบบให้งงอะโง่หลับดีนัก <coughs> เอา มามา สุ่มให้หมดอะมีเพชรกี่เพชรอะแค่นี้ก่อนละกัน เอาให้เกลี้ยงอะเพชรวันเนี้ย หลับดีนัก จัดเข้าไป เพชรเยอะ ไม่อยากปิดคอมโง่ ตอนนี้เพชรก็หมดไปแล้วนะครับ สี่พัน เพชรพวกเองอยากให้พี่เกียร์อะไรอีกก็คอมเมนต์มานะ เดี๋ยวพี่จัดการให้ เดท โคตรเท่อะครับนอนนอต ใช้เลยละกัน มา เป็นอ้าวท่าเต็มอะไรวะเนี่ย อะไรครับเนี่ย ได้ยากเกิน สวย เรียบร้อยเราจะเกลียนเขาให้แหลกเลยจัดไปอีก มาแล้วออกโคตรง่ายอะครับมันหลอกให้เราดีใจอันแรกแค่นั้นแหละ แหมบอกแล้วเป็นไงมันหลอกเรา จะไปเติมมันมาก จี เอ็ม อะมันหลอกกินตังค์
Nope.
อ้าว ของฟรีก็ได้แล้วหรอ เก่งอะไรครับเนี่ย บอกแล้วเกมหลอกใจ ออกยากเกินไปแล้ว เกมแม่งหลอก หลอกให้ดีใจ อ่าได้แล้วครับน้องน็อตชุด Limited ในตำนาน เปิดเลยละกันเยดโดโคตรเท่อะเดี๋ยวขอไปใส่ละกันสุ่มให้หมดอะ อ้าว ทีเดียวได้เลยนะ งงอ่ะคนมันดวงดีก็อย่างนี้แหละทีเดียวได้เลยอะครับน้องๆ เอ้า โอ้ เอ้า ก็ดูเอาละกันว่าพี่ดวงดีขนาดไหนอะน้องๆคนไหนอยากได้อะไรคอมเมนต์มานะเดี๋ยวพี่ส่งให้ อ่า ก็ได้แล้วครับน้องๆยังไงก็หมดตู้อ่ะกิจกรรมเนี้ยบอกเลย เดี๋ยวถ้า พี่ได้ ก่อนอันสุดท้ายอยากจะให้เพื่อนพี่เต้นนะ น่ะไอคนนั้นน่ะเดี๋ยวพี่จะให้มันเต้นนะ ถ้าพี่สุ่มได้ก่อนอันสุดท้ายอ่ะ อ่ามึงเต้นเลย
เหี้ยอะไร
กูสุ่มได้ท่าม้าก่อนเนี่ย แต่มันเป็นคาแรคเตอร์ ได้แล้ว ก็สวมไส้ไปเลยสิครับ ของมันไม่มีอ่ะหรือว่าเราจะไปเกียนด้วยดี เกียนเลยไหม เอาแบบไปแอคสาวในโซนอะไรอย่างเงี้ยโคตรเท่ครับน้องๆ น้องๆอยากได้อะไรก็คอมเมนต์มานะ
น้องเปิดไฟคอมมาทำไมนะ
เปล่าพี่ไม่มีอะไร
ไอ้หนึ่งใครบอกให้เองเข้าคอมพี่เนี่ย
ผมผมเห็นเปิดค้างไว้
เอ้ยชุดอะไรวะเนี่ย
ผมก็เลยผมเห็นพี่เปิดค้างไว้ไงผมก็เลยมานั่งเล่น
โอ้ยโคตรเท่อะไอ้ เพชร เอ้าทำไมมันเหลือหมื่นห้า
ไม่รู้พี่ผมนั่งเล่นเฉยผมไม่ได้ทำอะไร
ทะโลแล้วหนึ่ง
จริง
แล้วชุดมาจากไหนเอ็งเอ็งเอาเพชรไปสุ่มมะ
ๆว้าว เฮ้ยมันสวยดีไงเผื่อพี่อยากได้ก็เลยสุ่มให้
ไอ้เอ็งเอาเพชรไปสุ่มเนี่ยนะพี่จะเก็บเพชรไว้
เผื่อ ครับ
หนึ่ง
เห็นมันสวยไงเผื่อพี่อยากได้ไง
พี่ไม่ค่อยเล่นแล้วโอ้พี่ไม่อยากได้พี่บอกเองตอนไหนว่าอยากได้อะแค่เนี้ยแค่เนี้ย
นี่ผมสุ่มให้พี่ต้องหลายอย่าง
อะไรอะอะไรมั่งอะเพชรตอนแรกมันมีสองหมื่นกว่าหนึ่งมาเหลือหมื่นห้าครับ
มีท่าเต้นนี่ นี่ไง
หนา อืม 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 แค่นี้
ยกเอวบอก
กูหลับแป๊บเดียวอ่ะอ่ะยิงแล้วสุ่มอะไรมามั่งเนี่ยไร้สาระชิบ ไม่เห็นมีอะไรใหม่สักอย่าง
นี่ไง
อะไรอะทอมสัน
ปืนเปลี่ยนสี
อุ้ยเย็ดเคเท่ว่ะแต่ว่าก็เปลืองนะครับเนี่ยมันเป็นซะอย่างเงี้ยพอกูหลับหรือกูเผลอมันก็จะต้องแกล้งกันนะครับทุกคน
เนี่ยมันเท่เป็นไง
มันแล้วมันกินได้ไหมหนึ่ง
กินได้
มันกินได้เปล่า
ขายทิ้งไงพี่ขายได้
มันกินไม่ได้
เนี่ยคอยดูดิอย่าเปลี่ยนสี
เปลี่ยนสีอะไร
น่ะเป็นไงนี่นี่
แค่เนี้ย
นี่
เหมือนเกมมันหมดมุกแล้วก็มาเปลี่ยนอะไรแค่นั้นเองก็
นี่นี่ นี่นี่ของของจริงมันอยู่ในนี้ครับ
เย้เค เปลี่ยนชุดด้วยเฮ้ยมันทำได้ไงอ่ะ
นี่นี่ ของจริงมันอยู่ในนี้อย่างนี้
เออ เย็ดเค ไอ้โคตรเท่อะ
อุลตร้าแมน
โคตรกากแล้วมันเปลี่ยนเป็นได้แค่ชุดอันเนี้ย
ใช่
อืมกู
เห็นชุดเดิมได้ด้วยอ่ะเป็นไง
มีแต่แบบ
เป็นไง
อะไรก็ไม่รู้หลุดโลกไปแล้วเกมนี้ อ่าอีกทีหนึ่งมันจะแดงมันไม่เห็นแดงเลย อะไรอ่ะ
เกมแม่งหลอก
โอ้ กูเบื่อไว้ กูเผลอก็แบบเล่นอะไรกันเนี่ยสัสอุ้ยเอ้ยอันเนี้ย
มันมีได้ อันนี้มังกร
อันเนี้ยพอได้ แต่คือพี่ก็ไม่ไม่ค่อยเล่นอยู่แล้วอะแต่เองไม่ไม่น่ามายุ่งกับพี่อะ
เป็นไง มีอีกมีอีก
เองเข้าใจเพราะว่าพี่หลับอยู่แล้วเองแบบมาเอาคอมพี่ไปเล่นเกมเล่นนะพอได้นะแต่เองเอาไปทำอย่างเงี้ยแค่เนี้ย
เป็นไงซูเปอร์ไซย่า
เลยเถอะพอเลยกูหมดลมแล้วไปกูไปแล้วเติมให้กูด้วยเพชรอะ
มึงจะบ่นนักหนาวะกูสาสุ่มให้ควายเอ้ย น้องๆก็ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับ อยากให้พี่ทำคลิปอีกก็คอมเมนต์มานะ ไปแล้ว